มาดูผลกระทบของชาวสวนคนปลูกลำไยรวมถึงผู้ส่งออกผลไม้กันบ้าง หลังจากที่จีนเนี่ยสั่งระงับการนำเข้าลำไยจากไทยทำให้มีความกังวลนะครับว่าหลังจากนี้ราคาลำไยอาจจะตกลงเหลือแค่กิโลกรัมละ 5 บาทครับ รัฐบาลจีนได้ประกาศระงับนำเข้าลำไยจากผู้ส่งออกไทยรวม 66 บริษัทนะครับให้มีผลตั้งแต่วันนี้ 13 สิงหาคมเป็นต้นไปเลย แล้วไม่มีกำหนดเวลาด้วย โดยให้เหตุผลว่าลำไยที่ไทยส่งออก ไม่ได้มาตรฐานตรวจพบเพลี้ยแป้ง นายสัญชัยปุรณชัยคีรี นายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับจีนเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อจะขอให้สามารถส่งออกลำไยได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จคาดว่าคำสั่งนี้จะส่งผลกระทบต่อชาวสวนและผู้ส่งออกอย่างมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่ผลผลิตในไทยนั้นกำลังสุกเต็มที่เลยนะครับตอนนี้เนี่ย กำลังงอมเลยแล้วลำไยของไทย 70-80% เนี่ยส่งออกนะครับแล้วจีนเป็นตลาดอันดับหนึ่งอีก ถึงแม้ว่าจีนจะสั่งห้ามไป 66 บริษัทยังเหลืออีก 20 กว่าโกดังแต่ก็มีความเป็นไปได้ครับที่จีนจะห้ามนำเข้าในรายการอื่นๆเพิ่มเพราะฉะนั้นตอนนี้กังวลนะครับว่าราคาลำไยอาจจะร่วงลงมาเหลือแค่ 5-6 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นจากเดิมที่อยู่ประมาณ 14-16 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดส่งออกไม่ได้กินเองภายในประเทศยังไงมันก็เยอะเกินไปครับ ขณะที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับบอกว่าขณะนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้หารือกับผู้ส่งลำไยภาคเหนือแล้ว เห็นตรงกันครับว่าเดี๋ยวเราต้องหาตลาดเพิ่มเพื่อทดแทนตลาดจีนอาจจะไปดูที่อินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์ครับ มาดูเหตุสะเทือนขวัญที่อังกฤษกันบ้างครับเมื่อมีคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนกราดยิงเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว6รายครับ เหตุสะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับผู้เสียชีวิตทั้ง6คนแบ่งเป็นเสียชีวิตณที่เกิดเหตุ5คนครับเป็นผู้ชาย3หญิง2รวมถึงตัวผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุด้วย ส่วนคนที่6เนี่ยเป็นหญิงที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังถูกยิงแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัส ในจำนวนผู้เสียชีวิตมีเด็กอายุไม่ถึง10ขวบรวมอยู่ด้วยนะครับ สื่อท้องถิ่นอ้างพยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าคนร้ายใส่ชุดสีดำถืออาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติบุกเข้าไปถีบประตูบ้านหลังที่เกิดเหตุก่อนจะกระหน่ำยิงคนในบ้านที่เป็นแม่และลูกสาว หลังจากนั้นวิ่งหนีไปที่สวนหลังบ้านแล้วก็ยิงคนที่กำลังจูงสุนัขเดินเล่นอยู่อีก2คนนะครับ ทางนี้อังกฤษถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการฆาตกรรมด้วยอาวุธปืนต่ำที่สุดในโลกและเหตุกราดยิงครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปี ยังอยู่ที่เหตุร้ายนะครับแต่เป็นความรุนแรงที่อัฟกานิสถานยังคงวิกฤตครับหลังกลุ่มตาลิบานเดินหน้ายึดเมืองสำคัญสำคัญทั่วประเทศล่าสุดสามารถยึด2เมืองใหญ่ที่สำคัญได้แล้วนะครับ สถานการณ์นี้ทำให้ทั้งสหรัฐและอังกฤษเตรียมจะส่งทหารหลายพันนายไปช่วยเหลืออพยพเจ้าหน้าที่สถานทูตของตัวเองในกรุงคาบูลหลังจากกลุ่มตาลิบันจะเข้ายึดเมืองหลวงได้เร็วๆนี้นะครับคาดการไว้แบบนี้ โดยสหรัฐจะส่งทหาร 3,000 นายเข้าไปอพยพเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุด ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเผยว่าสถานเอกอัครราชทูตของสหรัฐในกรุงคาบูลยังเปิดต่อไปนะครับแม้ว่าจะอยู่ภายใต้แผนอพยพ เพื่อช่วยเหลืออพยพชาวอเมริกันที่ยังติดค้างอยู่ในอัฟกานิสถาน โดยทหารสหรัฐจะไม่อยู่ในอัฟกานิสถานนานครับแต่ก็พร้อมจะตอบโต้ทันทีหากถูกโจมตี ส่วนอังกฤษก็เตรียมจะส่งทหาร 600 นายไปอพยพเจ้าหน้าที่ทางการทูตและพลเมืองของตัวเองและอาจจะรวมไปถึงชาวอัฟกานิสถาน 4,000 คนด้วย พร้อมบอกว่ารัฐบาลกำลังพิจารณาการย้ายสถานทูตไปใกล้กับเขตใจกลางกรุงคาบูลด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เช่นเดียวกับแคนาดาและเยอรมนีนะครับก็พิจารณาจะทำแบบเดียวกันครับ